วันนี้ยายสองจะพาเพื่อนๆนะคะ ไปเล่น map MM ทู อีกครั้ง แต่วันนี้เป็นวันวาเลนไทน์บอกเลยนะคะ อัปเดตจึ้งมาก มีทั้งของตกแต่งใหม่ๆ แบบนี้ หรือจะเป็นอาวุธที่สุดแสนจะน่ารักสดใส ทั้งมีดและปืนแถมเอฟเฟกต์สุด cute ไปดูกันเลยค่ะว่ามีดอันนี้จะเป็นมีดนำโชคของเราหรือเปล่า ไปกันเลย กราบสวัสดีนะคะ เขียนผู้มีแก่แขกผู้มีเกียรติทุกๆท่านนะคะ and welcome to yaisong.official นะคะ แหล่งรวมเกมบันเทิงอันดับหนึ่งแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้และก็จักรวาลรูนะคะ วันนี้นะคะยายสองจะพาเพื่อนๆนะคะ มาเล่น MM สอง เหมือนเดิมคืออัปเดต Valentine Season เทศกาลแห่งความรักเป็นเทศกาลที่เราเกลียดมากที่สุดเลยทำไมอ่ะทำไมคนเรามันมีความรักแล้วมันเกลียดมากทำไมอยู่คนเดียวไม่ได้หรือไงอีพวกโสดไม่เป็น period นะคะ ทุกคนค่ะเดี๋ยวเรานะคะจะมาดูอัปเดตกันว่ามีอะไรบ้างนะคะ นี่คืออัปเดตวาเลนไทน์นะ นี่เห็นไหมการตกแต่งใน map จะมีความเป็นแบบต้นซากุระซากุใจเวอร์นะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะมีกล่องปริศนาใหม่ด้วย แล้วก็อาวุธใหม่มาให้เราลองเล่นกันด้วยนะคะ เดี๋ยวเราลองมาดูข้างในกันว่ามันจะเป็นยังไงนะ ทุกคน ที่นี่มันคือสวรรค์ของฉัน นี่น่ะเหรอ map MM สอง ที่เขาว่ากันว่าเป็น map ที่เหมาะกับเด็กมากที่สุดเธอมันมีความเป็นแบบเทศกาลวาเลนไทน์ของจริงเลยล่ะ ฉันบอกให้นะคะอุ้ยมีกล่องใหม่ด้วยเป็นกล่องหัวใจ เอ้า แล้วกูเข้ามา แป๊บหนึ่ง มาแล้วค่ะ มาดูกันว่ามีอะไรบ้าง นี่เลยนะคะ ดูบรรยากาศก่อน มีกล่องใหม่ด้วยขอดูอีเวนต์หน่อยสิมีอะไรบ้าง มีภารกิจรายวันนะคะ จะต้องสะสมเหรียญนะคะ เพื่อที่จะได้ตัว gem อันนี้ออกมาเนาะ เยอะอยู่นะเนี่ย เออ แล้วก็จะได้เป็นอาวุธอันนี้ด้วย เป็นสตรอเบอรี่ เป็นวาเลนไทน์ อันนี้ก็จะมีเป็นเป็นอาวุธสตรอเบอรี่นะคะ แล้วก็มีเอฟเฟกต์หัวใจนี้ ไม่รู้สิ สวยไหมทุกคนว่าฉันว่าเฉยๆนะ แล้วก็วิมีแบบที่ปิกนิกด้วย ใครมันจะมาหวานกันตรงนี้วะ มีช็อกโกแลตด้วยอ่ะทุกคน แล้วก็ไปดูข้างในกันปาดจึงนะคะอุ้ยแท่นอันนี้ก็เป็นรูปหัวใจทุกคนเลิศมากเฮ้ยข้างบนคืออะไรอ่ะอุ้ยอันนี้คืออะไรอ่ะเหมือนเป็นแบบท่อเป็นรูปหัวใจด้วย ท่อเป็นรูปหัวใจด้วยทุกคนโอเคไปเราไปดูอาวุธกันนะคะว่ามีอะไรบ้าง ขอดูอาวุธหน่อยสิเอิงนี่โอ้ my god อาวุธอาใจนะคะมาแล้ว อุ้ยน่ารักมาก น่ารักมากอ่ะทุกคนตรงนี้นะ ทุกคนเดี๋ยวเราจะลองซื้อกันขอดูราคาหน่อยสิอันนี้มีดยังไง โอ้ my god หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบเก้า ปืน หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบเก้า girl อ่ะทุกคนถ้าเราซื้ออันนี้ใช่ปะก็จะมีทั้งมีดและก็ปืนเป็นรูปหมีน้อยน่ารักต้อนรับเทศกาลวันวาเลนไทน์นะคะ แล้วก็จะมีเอฟเฟกต์ฟุ้งฟิ้งแบบนี้ด้วย น่าเล่นมากเลย มาทุกคน สามพันสามร้อยเก้าสิบเก้า เลยเหรอ สามพันสามร้อยเก้าสิบเก้า เลยเหรอคะ เฮ้ย กดไม่ได้ ทุกคน ทุกคนฉันกดไม่ได้ แกฉันกดไม่ได้ทำไมอ่ะ
A few moments later.
เอออุ้ยได้มาแล้วอ่ะ โอเค ขอเริ่มใช้เลยแล้วกันนะคะนี่เราเปลี่ยนมาเป็นใช้เป็นเอ่อน้องมีดกับปืนนะคะ คือเอ่อยี่ห้อไม่ใช่ยี่ห้อสิเขาเรียกว่าอะไรนะเวอร์ชันนี้เรียกว่าหวานนะคะ หวานอีหวาน ปืนหวานทุกคนแล้วก็เอฟเฟกของเราที่เราจะใช้นะคะ นี่เลยเอฟเฟกของเราเป็นอันนี้เลยอุ้ยสวยมาก Pixie Dust World นะคะ โอเค เดี๋ยวนี้เราจะเล่นพลังอะไรกันดีนะ เดี๋ยวเราเล่นพลังวิ่งเร็วก็ได้นะ ทุกคนก็โกงอยู่สะใจดี เปิดมาก็เป็นผู้บริสุทธิ์เลยทุกคน เปิดมาก็เป็นผู้บริสุทธิ์เลยเหรอ โอเค ทุกคนไม่เป็นไรนะคะ มีดของเรามันช่างปังมากจริงๆอุ้ยเธอ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มี sound effect อุ้ยอุ้ยแก ระวัง มันเริ่มแล้ว watch out guys ระวังด้วยนะคะ มันเริ่มแล้วล่ะค่ะจังหวะนี้นะฉันบอกให้ ฉันไม่ไว้ใจใครทั้งนั้น ฉันอุ้ยอุ้ยเดี๋ยวนะ เหมือนมีมีดวิ่งผ่านไป ตายแล้ว มีดแบบไม่มี skin ซะด้วย ไม่สวยเลยล่ะ เขาบอกว่าที่นี่จะมีห้องลับ ซึ่งแบบว่ามันจะสวยงามมากๆ เดี๋ยวเราลองไปดูห้องลับกันก่อนดีกว่านะคะ เข้าทางนี้เลยด้วยกันนะคะอุ้ยมันจะลับจริงไหมพวกมันจะตามฉันมาได้ไหมอะไหนห้องลับไม่เห็นจะลับกี่โมงอุ้ยขุนช้างเธอใจเย็นๆนะเธออย่ามาตรงนี้ฉันโอเคเธอมีปืนใช่ไหมเธอระวังด้วยระวังด้วยนะ เฮ้ย แกได้ยินป้ามันคืออะไรวะเรานี่เป็นใครเนี่ย แต่งตัวเก๋มากนะคะ มีเชื่อที่สองแฟนดอมได้รู้ปะ Oh my gosh Oh my gosh สุมณีเธอต้องระวังตัวให้ดี ฟังนะ ถ้าใคร เฮ้ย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  แกมีดมันมาทางนี้กันระวังด้วยสิยะ Oh my god อะไรอะแม่ชี Oh my god ฉันกลัวฉันไม่ ฉันไม่กล้าออกไป ฉันกลัว มันน่ากลัว อุ้ย แกดีนะจ๊ะ Oh my god โยคะ fly Oh my god ค่ะแค่ก็ได้มาโชว์ตายแล้ว โทรหาเร็วด่วนเลยค่ะ อยู่ โอ้ปืนอยู่ที่ไหน ปืนอยู่ไหน เราต้องไปเอาปืนมาให้ได้ Yes Oh my god where's the gun girl หาหาปืนหน่อยเร็วด่วนเลยแหละ มาฉันว่าอยู่นี่แน่ๆเลย ปืน ปืนไปไหนแล้ววะทำไมฉันหาใครไม่เจอเลยตอนนี้ฉันอยู่คนเดียวหรือเปล่าทำไมมันเงียบอย่างนี้บรรยากาศมันเงียบ
Helikopter, helikopter. Para gofer para.
Hello. มันมาแล้วค่ะทุกคน โอ้ my god มันปามีด มันปาจริง ปืนอยู่ไหน ปืน โอ้ โอ้ my god ช่วยไม่ได้นะคะ อีแม่ชีมันเป็นเวอร์เธอ เกือบไปแล้วเชียว โอเค เธอเลี้ยงลาด้วยเหรอจ๊ะที่บ้านอ่ะ เธอโอเคไหมอ่ะ เธอสติดีหรือเปล่าอ่ะ สติน้องลูซี่ดูแปลกๆนะคะ น่ากลัวจังเลย เหมือนคนไม่ค่อย เต็มอะค่ะ ผู้บริสุทธิ์อยู่แล้ว ปืนยังไม่ได้ใช้เลยไอ้บ้าเอ้ย ลูซี่เธอเป็นไหมจ๊ะ แล้วแกจะพูดหาพระแสงของเงาอะไรไม่ทราบของแกยะ นางลูซี่ ฉันวิ่งหนีดีกว่า อุ้ย โอ้ my god โอ้ my god แอบกลัว เร็ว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 อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอเค แน่จริงก็ต้องเดินผ่านมาสิคะ จะได้รู้ว่าเป็นหรือเปล่า แกน้องเสื้อดำแปลกๆ มีท่าทางน้องเสื้อดำกลัวการเดินผ่านประตูมาก ทุกคนค่ะ มีโอกาสสูงมากที่จะมีการเป็นเกิดขึ้น มึงก็จะสแปมเหลือเกินนะ ทุกคนโปรดระวังด้วย น้องเสื้อดำเป็นแน่หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ระวังนะคะ ใครเป็นใครเป็น มึงกรีดกูรอกูด้วยสิอีนี่วงแตกเลยอะบอกเลย แม่ใหญ่มาแล้วแม่ใหญ่มาแล้ว ไปก่อนนะแก ไม่ไหวจริงๆค่ะตอนนี้ หุยสถานการณ์ตึงเครียดขับขันมาก มียัส ซ่อนไม่ซ่อนไม่ได้เธอปืนฉันมันลดเกินนะฉันมันรอดไม่อยู่ตรงนั้นแหละ นอนลงไปลูก นอนแล้วกรีดนอนแล้วกรีด ใครเป็นอ่ะ หุย ยิงมันอีลูซี่ยิงมันเลยยิงมันยิงมัน ยา สวนกระแส สวนแหละไอ้บ้าเอ้ยกูสวนกระแสมาแล้ว ไม่โดนได้ยังไงวะไอ้บ้า ระยะฮะ Oh my god I thought it is coming ไอ้ยกโอ้วิ Oh my god น่ากลัวจัง เธอเป็นหรือเปล่าอ่ะจ๊ะแม่ใหญ่แม่ใหญ่เธอเป็นไหมจ๊ะตาซ้ายเธอมองอะไรหรอตาซ้ายมองภูเก็ตตาขวามองเชียงใหม่ใช่ไหมแล้วเธอมองเห็นอันนี้ไหมล่ะจ๊ะ เธอเห็นไหม เธอลูซี่เป็นว้ายลูซี่มาแล้วลูซี่มาแล้วลูซี่เป็นลูซี่เป็นเธอลูซี่เป็นนะลูกระวังนะแกฉันกลัวมากๆเลยฉันกลัวมากเลยสวดมนต์ให้ฟังหน่อยได้ไหมฉันสวดมนต์ให้ฉันฟังหน่อยได้ ไหม ล่ะจ๊ะ <laughs> ยอมจำนั่น จะไปไหนล่ะจ๊ะน้องลูซี่ออกมาซะดีดีไอ้น้องดียังไงล่ะนางเตี้ยแกก็โดนไปก่อนหนึ่งทีเลยเลยยะอยู่ไหน จะไปแอบตรงไหนกันล่ะจ๊ะแอบไปก็เท่านั้นแหละ แอบไปก็เท่านั้นแหละโผล่มาข้างหน้าแบบนี้ก็ต้องเจอสิโว้ยใครแอบใครแอบใครแอบอยู่ไหนกัน เฮ้ย แก แกต้องตายซะเถอะนางลูซี่ แกคิดว่าฉันวิ่งตามแกไม่ทันเหรอ พลังวิ่งไว แย่ ลูซี่ มาเลยยัสเฮ้ย มันแอบไปไหนกันวะ เร็วชะมัด มันอยู่ไหนกันวะ นางลูซี่ อุ๊ยขาแค่กูได้บาชอ ฉันมา แกปิดประตูไม่ทันแล้วล่ะ จะปิดประตูไปไหนใหญ่เลยยะ ขาแค่กูได้บาชอ ไปหาที่อื่นดีกว่า อยู่ไหนแล้วนะ จะไปไหนกันล่ะจ๊ะ ทางไหนล่ะ ไม่ออกมามอบเหรอคะ ออกมามอบหน่อยมาฉันวิ่งตามเธอไม่ทันหรอก ฉันวิ่งตามเธอไม่ทันหรอก ไม่เชื่อเธอลองวิ่งไปดูสิ เธอก็ลองวิ่งดูสิจ๊ะ พลังวิ่งไว ตายซะ เพเรตเอ้ย อีนี่มันชอบแอบมากทุกคนค่ะ มันจะแอบอะไรนักหนา ฉันยังไม่ทันทำอะไรเลยนะ อย่าแอบสิคะ คุณ ไม่ต้องเอาหรอกนะปืนอะ ออกมามอบดีกว่าไหมล่ะฮะ เด็กๆ ไม่มีใครมอบเลยล่ะทุกคน มันจะมาเอาปืนเวอร์ นี่ พลังแห่งความฟุ้งฟิ้งมันช่างสวยงาม ไปโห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  สวยเนาะ นานๆทีจะได้เป็น เธอ โอเค ตานี้นะคะ เราต้องรอดให้ได้ เฮ้ย แก มันอยู่ข้างล่างกันปะ ระวังตัวด้วยนะเว้ย ว่ายังไงจ๊ะ น้องอึ่งเฮ้ย ลูซี่ <laughs> ใคร ใคร มันสั่งหารหมู่กันหรอ อันนี้คืออะไรอะคือคือไม่ต้องอันนี้ก็ได้นะ เออไปดูซิดูซิไปดูซิถ้าเธอเห็นความผิดปกติเธอกรีดแล้วก็ล่อมาทางนี้นะโอเคไหม ดูซิไปข้างบนดีกว่าตามมา Oh my god ฉันกลัวมากทุกคน โอเค แกตายแน่นอน ฉันมีมีดยังไงล่ะฮะ กลัวแล้ว ยัง กลัวเหรอ ว่าไงลูก ว่ายังไง ว้ายว้าย Oh my god Help me ไอเบียวเป็นไอเบียวเป็นไปเอาปืนยังไปเอาปืนยังไปเอาปืนยังปืนอยู่ตรงนั้น ฉันมีปืนพลังความรักที่แกก็ไม่อาจต้านทานได้ทางตันไอ้บ้าทางตันทางนี้มันทางตัน มือมันมันโหดมากมันโหดมากทุกคน โอ้ my god มันสังหารหมู่ของจริงโอ้ my god แม่ใหญ่แม่ใหญ่ฟื้นเถอะฉันขอร้องว้าวแกไม่บอกให้ฉันรู้บ้างนะยะไอ้บ้า ว้าวโอ้ my god ว้าย พระเจ้าแล้วแกจะมาแอบตรงนี้ทำไมอีบ้า ดูดู เบียวอ่ะ เบียวหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์มากคุณแม่ เป็นไรอ่ะลูซี่ใจเย็นนะไอ้บ้าแกมาจัดการฉันทำไมฮะแล้วอีนี่มาอยู่ข้างข้างหน้าทำไมก็ไม่รู้คนเขากำลังจะมาจูบมันก็ไปแอบที่อื่นสิ อย่าบูลลี่เพื่อนนะคะอย่าบูลลี่เพื่อน ไม่บูลลี่เพื่อนนะคะขอร้องล่ะ กูบริสุทธิ์อีกแล้วเบื่อเวอร์โอเคโอเคค่อยๆค่อยๆเราค่อยๆเดินทางโอเคเราต้องมีสตินะทุกคนห้าม เฮ้ยตายจริงเฮ้ย อยู่ไม่ได้แล้วตรงนี้น่ากลัวมากน่ากลัวกว่าที่เราคิดมากเลยนะคะโรงหนังลูซี่มานี่เร็ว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 เดินทางหนีดีกว่าทุกคนหรือว่าเราไปไหนดีวะเธอคิดไม่ออกเลยอะทุกคนโอ้ my god โอ้ my god โอ้ my god แม่ใหญ่มาโอ้ my god โอเคเฮ้ยลูซี่เธอช่วยปกป้องฉันด้วยนะเว้ยใครสักคนนี่แหละที่มันเป็นอะตรงเนี้ยหน้าเวทีนี่แหละโอ้ยเสียมาอยู่ใกล้กันเยอะสิฉันกลัวเฮ้ย ใครเป็น วิ่งตามแบบน่ากลัวมากนะคะทุกคนอีลูซี่สิ้นแล้วค่ะยิงผู้บริสุทธิ์นะคะตุยไปต่อหน้าต่อตาอะไรเหรอคะหนูจะให้ดูอะไรเลยหนูจะให้ดูอะไรลูก อ๋ออันนี้เป็นความสามารถของผู้บริสุทธิ์เนาะ แกเห็นในมือนี่ไหมฉันจะให้โอกาสแกในการแก้ตัวสิ่งที่เกิดขึ้นตรงนี้แกจะต้องแก้ตัวมาด้วยเสียงของหมูถ้าแกทำได้ฉันจะไว้ชีวิต ยังไม่พอดังกว่านี้ฉันจะให้ทำจนกว่าฉันจะบอกว่าพอใจ แรงอีกแรงอีก อีก <laughs> แม่หนูด่าแล้วนะโอเค <laughs> ทุกคนได้ยินเสียงปะ พี่ขอโทษนะ คือเมื่อกี้ได้ยินเสียงแม่ แม่น้องแม่น้องบอกมึงเป็นอะไร
ข้าคือเทพธิดาแห่งสายน้ำ
มึงเป็นอะไร
ขออะไรก็ได้สิหนึ่งอย่าง
ฉันขอให้คนที่ชื่อว่าลูซี่ได้หายจากโลกนี้ไปได้ไหมฉันขอล่ะ
ได้เลยใครมีบ่อยให้กราบลง
อีนี่พูดจาดีๆนะหมอนใช่ไหมเมื่อกี้ ตายแล้วมีใครรักไอ้สองสักคน เพื่อนไปไหนหมดหน้ามองไม่เห็นเลยไม่รู้อยู่ไหนด้วยซ้ำอ่ะ หุยเธอฉันเห็นใคร <laughs> เออเมื่อกี้
เจ๊ออกไปดูข้างนอกก่อนนะคะเผื่อฆาตกรมาอยู่ข้างนอกค่ะที่รออยู่ตรงนี้แหละ
อ๋อเธอเธอเห็นอะไรไหมเหรอจ๊ะ
ต้องตามมาก็ได้ค่ะ
การแกกูได้นะชา พลังแห่งความรักแม่ใหญ่น้องคางคกมาใกล้ๆนี่สิจ๊ะ น้องคางคกโอ๊ย น้องคางคก น้องคางคกเฮ้ย ตัวแกลื่นขนาดนี้ มันเป็นไปได้ยังไงหน้าลอยเหรอหน้าลอยเหรอนี่ยังไงล่ะ หืมทำไมอยู่ใกล้ๆแถวๆนี้ล่ะจ๊ะมา ฮะ ฮะ ยา ฉันเห็นอีกคนหนึ่ง นางคางคกขึ้นบอ นางคางคกนางคางคกสักทีสิวะอีหญิง Double kill Oh my god เธอลูซี่เป็นลูซี่เป็นนะทุกคน หลายรอบแล้วนะตาเมื่อกี้แกทำอะไรไว้ออกมาเถอะฉันไม่ได้เป็นจริงๆนะทุกคนไม่เชื่อฉันใจฉันยังไงอะฉันบอกว่าฉันไม่เป็นไงน้องลูซี่หนูไปอยู่ไหนแล้วล่ะลูกหนูออกมาหาคุณแม่เถอะนะลูซี่ ลู ซี่ ลู ใครเป็นใครมีปืนเอาปืนมาให้ฉันเดี๋ยวนี้เลยนะนางบ้ามาสู้กันเหรอคิดเหรอว่ามันจะมาสู้ปืนถึงความรักได้ไอ้พวกคนมีแฟนอยากมีแฟนกันใช่ไหมฮะจะมีแฟนกันให้ได้เลยใช่ไหมอยู่ไหนแล้วอยู่ไหนแล้วออกมาเลยลูซี่ เรียบร้อย โอ้ my goodness ค่ะอะไรวะน่ะ ผู้บริสุทธิ์ของจริงเลยล่ะตานี้แต่ตาเมื่อกี้ถือว่าเราเล่นได้ดีอยู่นะคะบอกเลยว่าเก็บเก็บฉ่ำอยู่นะคะบอกเลย
She was a
โอ้ โหฉันว่าฉันว่าฉันว่าคนนี้เป็นฉันว่าคนนี้เป็นแน่เร็ววิ่งลูกสาววิ่ง มันมาแล้วนางปีศาจบ้านมันมาแล้วเธอหนีเร็ว มาแล้วแล้วอย่าเบียดกันค่ะอย่าเบียดขากันนั่นไงใช่ไหมมันเป็นจริงๆด้วย Oh my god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  ใครหุยมันมันมันจัดการหุยไม่ใช่ไม่ใช่อีซูมานียิงมันยิงมัน อย่าบังฉันอย่าบังฉันสิวะ แล้วแล้วอย่าบังกู กูไอ้นะ ตัวแกน่ะมันบังฉันเข้าใจไหมอย่าบังกันสิเว้ยอยู่ไหนวะ เออ มันลงมาจากไหนวะ อีบ้าเอ้ยโอ้ ไป โอ้ เธอช่วยฉันด้วยเธอมีปืนใช่ไหมเธอถืออะไรอยู่อะทำไมเธอถือ มานี่เร็ว Oh my god The hunter is coming มันมาแล้วมันมาของจริงเธอเธอเธอไปล่อมันเธอตามมานี่เธอมานี่เธอมานี่เธอระวังนะอุ้ย Oh my god Oh my god Oh my god เฮ้ยตาสวดตายแล้ว โอ้ <laughs> ไม่แกก็ฉันนี่แหละ Oh my god อ่ะ ฉันมีปืนปลอมทุกคนไม่ต้องกลัวนะคะทุกคนไม่ต้องกลัวนะเฮ้ยหุยน่ากลัวแกเราเราแยกย้ายกันไปหากันเถอะนะทุกคนเอ้าเฮ้ยทุกคนเดรูเป็นปะทุกคนเดรูเป็นปะเนี่ยเดี๋ยวนะเดรูใช้ปืนปลอมปะแกฉันก็มีปืนเหมือนกันแกฉันก็มีปืนเหมือนกันเดรูเป็นปืน ปลอมหรือเปล่าละจ๊ะไอ้หนูทำอะไรคะ ทำอะไรคะจะทำอะไรคะโอ๊ยเธอฉันเธอฉันเป็นฉันฉันไม่ได้ทำนะฉันฉันเป็นนายอำเภอเธอเชื่อใจฉันได้มาตรงนี้เลยจ้ะมามาตรงนี้จ้ะ เธอฉันเป็นนายอำเภอเธอมาเนี่ยฉันปกป้องเองเดี๋ยวฉันปกป้องเธอเองเธอไม่ต้องกลัวนะมาตรงนี้มาตรงนี้ดีกว่านะจ๊ะเธอมองเห็นนี่หรือเปล่าจ๊ะ เนี่ยตาเธออาจจะมองไม่เห็นใช่ไหม เฮ้ยเธอลูซี่เป็นแม่ชีลูซี่เป็นจริงๆนะมันมาแล้วว่าแกวิ่งเร็วแกวิ่งเร็วเฮ้ย วิ่งเอ้าลูซี่อยู่นี่ฉันเป็นฉันเป็นฉันเป็นนายอำเภอเธออย่าไปอยู่หลบหลังมันหลบหลังมันทำไมล่ะหลบหลังมันทำไมล่ะฮะ มาแล้วกูมาแล้วค่ะยิงก็ไม่โดนไอ้โรคเจ็ด เออ เธอฉันเป็นผู้บริสุทธิ์จริงๆนะเธอเธอเชื่อใจฉันเถอะเธอเชื่อใจฉันเถอะนะจริงๆฉันเป็นผู้บริสุทธิ์นะตัวเองนี่ฉันมีปืนเธอเห็นปืนสีหวานของฉันไหมเธอวิ่งหนีแล้ววิ่งหนีแล้ววิ่งตอนนี้ก็วิ่งไม่ทันแล้วล่ะค่ะเฮ้ยเฮ้ย มันเร็วกว่าฉันได้ยังไงอย่ามาไวกว่าฆาตกรสิจ๊ะ เธอ ไอ้เธอมันเป็นจริงๆนะมันเป็นจริงๆนะเอ้ยเธอช่วยด้วย เธอจะไม่ใช่คนนั้นนะขาแกกูได้มาเชาะมาเชาะ คืออะไรอ่ะเธอ ไอ้คอร์เซียนโรงเรียนพนันเป็น ฉันเป็นผู้บริสุทธิ์จริงๆเอามันไปอยู่ไหนแล้วล่ะไม่ยอมออกมาล่ะไม่ยอมออกมาเลยยะบล็อกแน่บล็อกแน่ใครไม่สู้ใครกลัวหัวหดบล็อกแน่แกมันไม่แกมันขี้กลัวไง เอาอะไรของมันวะโถเอ้ยไม่สะใจเลยสาแก่ใจอีชอยิ่งนักนะคะรู้เรื่องนะคะเป็นไงบ้างล่ะคะ รู้สึกกลัวก็กรี๊ดออกมาสิ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับการใช้อาวุธทางมีดและปืนบอกเลยนะคะว่าใครที่มีแฟนจะต้องโดนแบบนี้แหละค่ะพวกเราคนโสดก็ต้องสู้สิวะอีหญิงเป็นยังไงคะสนุกหรือเปล่าอย่าลืมติดตามกันด้วยนะคะบ๊ายบาย